ไหลใส่เอวไปมา จับไหลใส่เอวไปมาออกจังหวะสามชาละสายเอวแรงแรงตึงตึงโป้งโป้งชิงตึงตึงโป้งโป้งชิงโป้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 งชิงไปตรงตรงแล้วลดแขนลงโยกซ้ายโยกขวา ชูมือขึ้นไปตรงตรงแล้วลดแขนลงโยกซ้ายโยกขวา จับไหล่ใส่เอวไปมา จับไหล่ใส่เอวไปมาออกจังหวะสามชาละสายเอวแรงแรงตึงตึงโป้งโป้งชิงตึงตึงโป้งโป้งชิงโป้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 งชิง จะมีสิงสารสัตว์เยอะมาก5 กิโลครับ การเดินทางไกลนะครับเราต้องเดินเป็นหมู่คณะนะครับยุวะตามเลยลูกยุวะตามเลย เดินไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องวิ่งนะครับ ให้ความสามัคคีนะครับในหมู่นะครับดูความสามัคคีเดินไปพร้อม ถ้าเพื่อนคนใดคนหนึ่งทำภารกิจนักเรียนจะต้องรอ นะครับไปพร้อมกันไม่ใช่ทิ้งเพื่อนไว้นะครับ นี่คือการเดินทางไกลคือการช่วยเหลือนะครับ
สัญญาณชัดเจนไหมวิทยุ เพราะว่ามันต้องออกจากสหรอน เดินไปเลยเดินไปเลย โดดเข้าไปครับโดดเข้าไปไม่ต้องดูครับไม่ต้องดูโดดอย่างเดียวครับไม่เป็นไรหรอกโอเค โอเค โอเคโอเคโดดเข้ามา โอเคโดดเข้ามาครับโดดเข้ามา โดดเข้ามาโดดเข้ามาเร็ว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 เราทำท่าไว้ มุดเข้าไปมุดดีๆดันเอาดันเอา โอ้โห โอเคจับขาจับขา โอเครอรับรอรับแล้วก็ให้เพื่อนลง จะจับปล่อยปล่อยเดี๋ยวเพื่อนนะดูหัวด้วยดูหัวด้วยโอเค
พร้อมที่รับการทดสอบแล้วครับ
ทวนคำสั่งอีกครั้งครับ
ของเรานี่ก็คือฐานที่10เป็นฐานสุดท้ายแต่เรามาเป็นฐานแรกของเราเนาะก็มันจะเป็นเงื่อนเก้าอี้ ทีนี้อาจารย์แม่อยากจะให้พวกเรานี้ไปจับกลุ่มกัน นี่ที่มี
ได้บ่แม่ทีเฮ็ดจังไง นี่มาเบิ่งน้ำเขานี่
โดดเข้าไปครับโดดเข้าไปไม่ต้องดูครับไม่ต้องดูโดดอย่างเดียวครับไม่เป็นไรหรอกโอเค โอเค โอเคโอเคโดดเข้ามา โอเคโดดเข้ามาครับโดดเข้ามา โดดเข้ามาโดดเข้ามาเร็ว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 เออเราทำท่าไว้ มุดเข้าไปมุดดีๆดันเอาดันเอา โอ้โห โอเคจับขาจับขา โอเครอรับรอรับแล้วก็ให้เพื่อนลง จะจับปล่อยปล่อยเดี๋ยวเพื่อนนะดูหัวด้วยดูหัวด้วยโอเค
พร้อมที่รับการทดสอบแล้วครับ
ทวนคำสั่งอีกครั้งครับ
ของเรานี่ก็คือฐานที่10เป็นฐานสุดท้ายแต่เรามาเป็นฐานแรกของเราเนาะก็มันจะเป็นเงื่อนเก้าอี้ ทีนี้อาจารย์แม่อยากจะให้พวกเรานี้ไปจับกลุ่มกัน นี่ที่มี
ได้บ่แม่ทีเฮ็ดจังไง นี่มาเบิ่งน้ำเขานี่
ตอนนี้ก็เด็กก็มาเอายานะครับ อภินันท์นะครับรอดอปีหนึ่งก็จะดูแลความปลอดภัยให้น้องๆนะครับผมนะ ยาเอายาอะไร
ตัวเหลือตัวเอายา
นี่ฮะโอเคครับโอเคครับ
อันนี้ฐานสุดท้ายก่อนที่เราจะเข้าโรงเรียนตรงนี้ด้านข้างบ้านครูทัน ฐานที่10ชื่อฐานก็คือการให้ความช่วยเหลือรวมถึงการเป็นพลเมืองที่ดี ทีนี้ เดี๋ยวขอตัวแทน กลุ่มละคนเนาะหรือ
โอเคนะคะ สอง
โอเคครับนี่ครับทีมกู้ภัยครับทีมกู้ภัยน้ำสวยครับเยี่ยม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 
โอ้กดแล้วได้นี่โอเค โอเคโอเค โอเค โอเค ไปยืนอยู่แถวนั้นไปยืนแถวนั้นลูกไปยืนอยู่แถวนั้น โอเคนะ
โอเคครับเอาเท้ายันเข้าไป แล้วก็มุดเข้าไปมุดเข้าไปอย่างนี้นะครับมุดเข้าไปโอเคนะ
โอเค
เราทำ จับก่อนครับจับยางจับยางแล้วก็เอาเท้าหนึ่งยันต้นไม้ไว้ โอเคโอเคได้เลยได้เลยโอเคเริ่ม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  เริ่ม โอเคท่าไหนก็ได้ขอให้มันเข้าไปได้โอเคท่าไหนก็ได้เข้าไปได้โอเค โอเคโอเค มุดไปมุดไปโอเคโอเคได้เลย โอเคโอเค ทำให้ได้ทำยังไงก็ได้ให้มันเข้ามาได้ อันนี้ก็เป็นด่านของอาจารย์แม่นะครับกลุ่มด่านที่10เขาลอดห่วงยางนะครับ บัวมอเตอร์ไซค์นะครับมันเก้าอี้นะครับมีลูกเสือนะครับของโรงเรียนน้ำสวยวิทยานะครับแล้วก็มีนักศึกษาวิหารโรงเรียนน้ำสวยวิทยานะครับได้มาดูแลนะครับ